นายกรัฐมนตรีเตรียมหาเวลาเข้าพรรคเพื่อไทย เคลียร์ใจปมตั้งวิษณุที่ปรึกษา เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ห้า มิถุนายนที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ร่วมประชุมกับทีมงานด้านกฎหมายเมื่อวานนี้วันที่ สี่ มิถุนายนเพื่อทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญนายกรัฐมนตรีได้ร่วมประชุมด้วยหรือไม่ว่า เมื่อวานนี้ตนไม่ได้เข้าประชุมด้วยนายวิษณุประชุมร่วมกับทีมงานกฎหมายทั้งหมดให้ท่านได้มีเวลาในการดูข้อมูลทั้งหมดซึ่งจะครบกำหนด สิบห้า วันในวันจันทร์ที่วันที่ สิบ มิถุนายนนี้ เมื่อถามว่าถึงเวลานี้ยังมีอะไรต้องกังวลหรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องกังวลไม่ต้องถามเพราะกังวลทุกเรื่อง ส่วนคำชี้แจงยังต้องแก้ไขเพราะเมื่อวานก็ได้มีการประชุม ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกกับสสในที่ประชุมพรรควานนี้วันที่ สี่ มิถุนายนให้สนับสนุนการทำงานของนายกรัฐมนตรี หลังเกิดกระแสความไม่พอใจภายในพรรคถึงการแต่งตั้งนายวิษณุ นายเศรษฐากล่าวว่าก็ได้ยินมาและติดตามจากสื่อมวลชนที่รายงานข่าว ยืนยันว่าตนไม่ได้หลีกเลี่ยงที่จะเข้าร่วมประชุมพรรค เพราะหากมีเวลาว่างก็จะเดินทางเข้าพรรคตลอด อีกทั้งช่วงนี้สภาก็ปิดจึงยังไม่มีเรื่องอะไร แต่เมื่อสภาเปิดแล้วตนก็คงเข้าไปอยู่ที่สภาในวันพฤหัสบดีเหมือนเดิม และถ้าว่างก็จะเข้าร่วมประชุมพรรคทุกวันอังคาร ก็จะได้มีเวลาพบปะกับสส ส่วนเรื่องที่นสแพทองธารพูดกับสสในพรรคก็ได้ติดตามข่าวจากสื่อมวลชน ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีทั้งคนที่พอใจและไม่พอใจ แต่ตนเชื่อว่าคำอธิบายก็มีความชัดเจน เมื่อถามว่าหากนายกรัฐมนตรีเข้าไปพูดคุยด้วยตนเองจะทำให้สสสบายใจมากกว่าการให้คนอื่นพูดแทนหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวยอมรับว่าก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งซึ่งถ้าว่างหรือมีเวลา ก็จะเข้าไปและเมื่อมีการถามก็จะชี้แจงต่อไปเรื่อยๆเหมือนคำถามของสื่อมวลชนที่ถามแล้วถามอีกก็เป็นหน้าที่ของตนที่จะต้องชี้แจงต่อไป ก็ไม่ได้คิดอะไรมากและเข้าใจว่าถ้าเกิดมีการถามซ้ำก็แสดงว่ายังมีความกังวลอยู่ก็เป็นหน้าที่ของตนที่จะต้องพยายามอธิบายต่อไป เมื่อถามย้ำว่าจะยิ่งทำให้เกิดช่องว่างระหว่างนายกรัฐมนตรีกับสสในพรรคหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวปฏิเสธว่าไม่ใช่เพราะตนก็ลงพื้นที่ตลอดส่วนไหนที่เราพูดรู้เรื่องกันแล้วมันก็รู้เรื่อง แต่ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องของการร่วมกันก็คงไม่สบายใจกันทุกเรื่องเสมอไปแต่ถ้าเรื่องสบายใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สบายใจอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องพยายามทำในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลดลงไปเรื่อยๆตรงนี้เป็นหน้าที่อยู่แล้วที่ต้องพยายามทำต่อไปเพื่อให้ความกระจ่างกับคนที่ทำงานด้วยกัน ส่วนเรื่องของการลงพื้นที่และทีมงานที่มาพูดคุย แนะนำปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนตนก็รับฟังตลอดอยู่แล้ว บางครั้งก็ผ่านทีมทำงานบางครั้งตนก็รับฟังด้วยตนเอง